านเอาพี่เอาแบบที่ถูกต้องเลยนะไม่เป็นไรถ้าเกิดพี่จะต้องไปช้าหน่อยหรืออะไรยังไงพี่เอาแบบถูกสบายใจกว่าเพราะว่าพี่จะได้ไปบอกทีมงานพี่ถูก ชอบมากคำนี้คือหลายๆหลายๆสายพี่สังเกตว่าคนที่มาแบบเนี้ยเขาจะไปแบบง่ายๆเพราะว่าพี่พรเขาวางไว้อยู่แล้วไงคะว่าการที่จะได้อันนี้มาต้องอย่างนี้ต้องไปทางนี้ต้องอย่างนี้ทีนี้บางคนอ่ะเหมือนกับมีแวะเวียนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบงงๆในทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปตามที่พี่พรหรือก็บริษัทจัดไว้ให้อะค่ะไปได้ง่ายๆตามแบบแผนเลยอ่ะ เนี่ยทีมงานจะไปได้รวดเร็วนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอาแบบถูกต้องนะ
ใช่ ช้าแต่ชัวร์
แล้วแต่ชัวร์ใช่
เนาะ ใช่ ก็นะคะข้อที่3ก็คือในเรื่องของภายในแบรนด์ที่คุณทำภายในแบรนด์ที่คุณครูไม่ได้บอกว่าแบรนด์คุณดีหรือดีที่สุดนะคะฟังเอาไว้นะ ทุกแบรนด์เขาดีหมดไม่ว่าแบรนด์ไหนดีหมดค่ะ แต่คุณเข้าไปเจาะสิ่งที่ดีของเขาได้ไหมคุณจะไปรวยในแบรนด์ของเขาได้ไหมมีวิธีการไหนจะทำให้คุณรวยได้จริงต้องไปดูค่ะไม่ถ้างั้นน่ะเสียเวลาค่ะเดิน10 ปีก็ไม่รวยถ้ามันรวยได้ไม่จริง
อยู่ไม่ถูกที่
อยู่ไม่ถูกที่ไม่ใช่อยู่ถูกที่อยู่ไม่ถูกที่10 ปีก็ไม่รวยเพราะ เราต้องไปดูว่า ระยะยาวเราได้อะไร เขาให้ผลตอบแทนอะไรเราถ้ามีคนมาชนเราแล้วเราตันเราก็ตายเพราะถ้าคุณไม่พัฒนาฝีมือคนที่เขาฝีมือดีๆอะค่ะเขาขึ้นกระโดดขึ้นหัวคุณไปเลยนะคุณยืนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเบ้อเบ้อบื้อบื้อขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ลูกทีมคุณอะคือเขาก็มาเทพมาเลยอะบินมาเลยอะ แล้วเขาขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นอะ คุณไปต่อไม่ได้หรอกค่ะคุณเฟล แล้วคุณก็กี่ปีจะรวยล่ะถ้าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่แบรนด์ไหนให้คุณได้ก็คือลูกคุณยิ่งปังเท่าไหร่ลูกคุณยิ่งเก่งเท่าไหร่มันจะดันให้คุณมีศักยภาพอะค่ะมันจะดันให้คุณอะเฮ้ย ไม่ใช่แบบลูกกูยิ่งเก่งกูจะนั่งกระดิกเท้าให้ลูกกูเก่งไปสิเดี๋ยวกูก็กินกับลูกกูไม่ได้นะคะแบรนด์นี้ต้อง active เท่านั้น ลูกยิ่งเก่งคุณต้องยิ่งขยับค่ะไม่งั้นคุณจะอายลูก
ลูกยิ่งเก่ง ใช่ลูกยิ่งเก่งคุณต้องคิดว่าคุณมีพรสวรรค์ที่ได้ลูกเก่ง
ใช่ไม่ใช่ลูกกูเก่งเหรอเบ๊ะปากมึงเก่งก็ดีกูจะได้ฝากยอดด้วยไม่ได้นะคะเราต้องการให้ลูกเก่งเพื่อให้เรา active เสร็จแล้วเราอะค่ะไม่ให้ลูกกระโดดข้ามหัวคุณเด็ดขาด ต่อให้ลูกคุณขึ้นใหญ่สุดเป็น CEO ลูกก็ยังคือลูกคุณอยู่ดี ครูจะไม่ให้ลูกกระโดดข้ามหัวคุณคุณยังต้องมีประโยชน์คุณยังจะต้องได้ส่วนต่างจากลูกของคุณอยู่ดีนี่เป็นระบบที่ครูคิดขึ้นมาเองคนอื่นลอกเลียนแบบไม่ได้
ใช่ลูกคุณขายาวแค่ไหนก็ยังกินนมคุณอยู่ดี
ถูก คุณยังต้องมีนมยันยานให้ลูกอยู่ดี
<laughs> นมยานไม่ได้เสริม
เนาะ
หานิดนึง
จริงเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องดูไงพี่ลุงว่ามันจะรวยได้อะสมมุติพี่ลุงทำแทบตายอะพูดง่ายๆเลยโอ้โหกูทำแทบตาย
อยู่เดียวลูกฉันไปซะงั้น
แล้ว อยู่ๆลูกมาปุ๊บเอาลูกเก่งเว้ยลูกรวยด้วยเก่งด้วยมีทีมมาด้วยลูกมาจากแบรนด์อื่นแล้วเก่งมาก แล้วลูกอยากเป็นใหญ่ไง ลูกโดดเลยขอบขึ้น CEO เลยแล้วพี่ลุงมัวแต่กับคือเก่งจริงแต่ว่ายังไม่มีทุนไงยังอยู่แค่ dealer ลูกมาเลยเทพมาเลยขึ้นติด CEO แล้วบริษัทก็แบบว่าเฮ้ยกูไม่สนหรอกพี่ลุงเหรอกูเจอเพชรเม็ดงามแล้วเว้ย เอาเพชรเม็ดงามขึ้นติดบริษัทอ้าวพี่ลุงอ้าวก็ที่กูปั้นเข้ามาเอาที่กูดูแลเข้ามาล่ะคุณว่าจริงไหมคะ
นมเหี่ยวๆกินแล้วไม่มีประโยชน์
อะไรวะกินนมกูอยู่ดีๆทำไมขึ้นไปกินนมบริษัทซะงั้นหรือว่านมพี่พรเต่งกว่าวะ
เอาแค่สองคนเด้อไม่ต้องมานี่เด้อ
เอาแน่อ๋ออย่าใช่ คุณลองนึกภาพว่าจริงไหม
นึกภาพสายงานนะอย่าไปนึกภาพอื่น
อย่านึกภาพนมนึกภาพ เดี๋ยวจะนึกว่าว่ากินนมพี่ลุงยันยานเลยอย่าไปนึกแบบนั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะโค้ชจ๋าลูกเทพแม่ก็ต้องเทพใช่
เพราะฉะนั้นลูกอะค่ะ ยังไงก็จะไม่ให้โดดข้ามแม่ไปนะคะลูกได้ตำแหน่งไปค่ะไม่เป็นไรแม่ไม่มีทุนอ่ะแม่ก็ยังเป็น dealer แต่
ชอบใจ พูดถึงนมในหัวเราะชอบใจ
หัวล้อ ชอบนมเต่งหรือนมยานนะ
นิดนึงค่ะนิดนึงน้องๆหลับหมด
นะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเลือกอะค่ะเราไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไหนดีที่สุดเราก็ไม่ได้เคยบอกว่าแบรนด์เราดีกว่าใครหรือดีที่สุดเรากำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณเป็นนักขายออนไลน์แล้วอยากเป็นนักขายออนไลน์ขั้นเทพต่อให้ตัวคุณมีความสามารถแค่ไหนเก่งแค่ไหนแต่ถ้าระบบงานคุณตันนะคะคุณก็ได้แค่นั้นแหละ คุณต้องไปดูว่าระบบงานนั้นน่ะให้คุณได้ตลอดไปไหมตลอดการเป็นตัวแทน นะคะไม่ใช่ตลอดชีวิต ถ้าวันไหนที่คุณเลิกทำ คุณก็ไม่ได้อยู่ดีคุณจะมาได้ได้ไงแล้วก็คุณเลิกทำแต่ถ้าแบรนด์ไหนอะค่ะให้คุณได้ตลอดการเป็นทีมงานหรือตลอดการเป็นเลือดอะเลือดของสินค้านั้นนะคะ คุณจงเลือกเพราะนั่นหมายถึงความมั่นคงของคุณนะคะเห็นหรือยังคะ3